เขาลักหนีว่ะ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม
ลักหนี เขาให้นำหา
วันนี้เราจะมาดัดแปลงกล่อง CDI ดัด
มาใส่ เขาลักหนีหา 60,000 ให้นำมาใส่ หาใส่เขาบ่ได้ที่เขาไล่ออก
ใส่ไอ้เจ้า RYUKA นะครับผม
ไล่ออก
RYUKA Infinity ครับ
มาอยู่หันที่ผมยังมาอยู่นำ
ตัวนี้เป็นกล่องเดิม
เลยเมื่อวาน
มัน ไม่ค่อยมีขายนะครับแถวนี้
เมื่อหา 60,000
อะไหล่หายาก
เมื่อสุรินทร์
เราก็เลยมาแปลงไอ้เจ้า กล่อง CDI
มันเห็นยังที่เขาไล่ข่าวมา
แดดใส่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อนะครับ
ไอ้หาเจ็บดอกเขา
ต่อกล่อง CDI ครับผม
ไล่ข่าว
เราก็ได้ซื้อปลั๊กไอ้เจ้า
ว่า เงินมาใช้หมด
ของ Honda Dash ตรงรุ่นมาเลยนะครับ
ตัวอยู่กับมันนี้ไป
เดี๋ยวมาดูสายกันครับ
ลบกับแสน
ตัวนี้ก็เป็นสาย pressure coil ที่ขึ้นมาจาก คอยล่างนะครับ
เอาไปเงินใจ
อันนี้เป็นสายสวิตช์กุญแจเวลาเปิดปิด
เงินหลายก็ได้
ไอ้สีเขียวนี่เป็นสายกาวนะครับ ไอ้สีดำเหลืองก็เป็นสายออกจาก คอยหัวเทียนนะครับผม เดี๋ยวเรามา เช็คกันว่ามัน ไฟมาหรือไม่นะครับ ไฟ ใช้หลอดไฟ LED ครับ ตรวจว่าไฟสายไหน
โอ้ย
ไฟสายไหนกาวนะครับ
เมื่อยกูว่าก็เมื่อย มันสบาย
เกียนบ่ ใส่มาเลย
อืม
เกียน ตัวนี้มันมีอยู่
ที่ไหนอยู่
ตัวนี้วิ่งเกียน
เดี๋ยวเราจะมาตรวจดูว่าสายไหนสายไฟเข้านะครับ สายไหนสายสวิตช์กุญแจ ใช่เลย เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับคราวนี้ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กนะครับ สายสีขาว ตัวนี้ จะเป็นสายไฟที่เปิด สวิตช์กุญแจไปเลี้ยงกล่องนะครับ แล้วก็มาต่อ ใส่กับสายสีแดงดำนะครับ ตัวนี้เป็นสายกาวก็เป็นสีเขียว เข้ากับเขียวเข้ม ตัวนี้ก็เป็น pusher coil ที่ขึ้นมาจาก แม่เหล็กจานไฟนะครับ ต่อใส่สีฟ้าขาว ตัวนี้ก็เป็นสายคอยหัวเทียนนะครับผม สีเดียวกัน กล่องตัวนี้มันก็พังเรียบร้อย ไฟไม่เข้าหัวเทียน เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กแล้วลองสตาร์ทกันดูนะครับ จะมาลองไฟหัวเทียนว่ามันเข้ามาหรือเปล่านะครับ คอยตัวนี้ไม่มีไฟมาครับ มาดูคอยตัวนี้ครับคราวนี้ ตัวนี้มันจะมีสองหัวเทียนนะครับ ไฟแรงครับ เดี๋ยว เรามาลองสตาร์ทกันดูครับคราวนี้ เทียนตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้เลยนะครับ ใช้หัวเทียนเดียว ก็เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ